เออ กูมาคุมเซิร์ฟแล้ว
เฮ้ย
บอสยกหน่อยเพื่อน
เฮ้ยยง
เอ้ยทำไมกูโดนดึง
รออยู่รออยู่
มันไม่มีฟิกแล้วไง
เอ้ยแม่จะร้อยว่ะ
ผมชอบสีอะไร คำถามสุดท้ายตอบใน Nemo TV นะครับ อันนี้ไม่มีใครรู้แน่นอน
เฮียโอ้ my
อ้าวชิป
เฮ้ยแม่พี่บอส
god
Nakroth ไปเลยพี่บอสโชว์เลยจริงๆ
เอ้ยเอาแล้วเอา
ถึงเราหน้าคอสป่า
กูตานี้ยากสุดว่ะกูตานี้น่าจะยากสุด
ชิปหายแล้ว กูแจกทูมันนี่อยู่
เฮ้ยเล่น โอ้เดี๋ยวน่าจะได้แจกในเกมต่อแหละ
เฮ้ย เอาตัวง่ายๆให้กูหน่อย
ไม่มีแล้วอันนั้นแหละอันนั้นแหละนั้นตัวหล่อนะถ้าเล่นตัวนี้ได้นี่คือแบบว่าทำ
แล้ว
YouTube ได้เลยนะ
เหรอ
เออตัวนี้หล่อสัตว์เลยนาคอสคง
โอเค โอเคลืม
บอสมึงต้องปรับสมองเว้ยเล่น Nakroth มึง skill ไปข้างหน้ามันจะไปข้างหลังแค่นั้น
ถอดสมองเล่น
skill ข้างหลังจะไปข้างหน้า
เฮ้ยเล่นมันเล่นเหมือนป่าใน LL เลย
โอ้ย
ฟาร์มไวกว่าเยอะ
ได้
อันนี้คือบอสเล่นจริงเหรอเนี่ย
เออ
จริง
อะไรเนทมึงไม่สลับอ่ะ ไม่เอาไปอ่ะ
เอ้ามึงไง
กูบอกเลยว่าเจตี้เป็นงานแล้วไม่ไหวนะ
มาแล้ว ได้อยู่ได้อยู่
เราคือเราต้องชงอะชงให้หมดชงยับยับ
ต้องจริงเลยป่ะเนี่ยตาเนี้ย
เฮ้ยสัตว์
ต้องลืมไป
นี่มีอะไรไหมกู37 win rate นะตอนนี้ 37ตา stack นะ
ได้ ดูชื่อด้วย No1RoV นะเว้ย
เออ กูมาคุมเซิร์ฟแล้ว
อยากไปไหนอยากทำอะไรเอาเลยเพื่อน
ได้ ง่ายดีว่ะ วันนี้เหมือนเลี้ยงเด็กเลยว่ะ รู้สึกดีจังวะ เริ่มไหนอ่ะ คุณเริ่มไหนอ่ะ
บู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 
บูมาเริ่มบูมา
เดี๋ยวพวกกูแบบเล่นกันเอง
เดี๋ยวกูสั่งสอนป่ายไฟ
เฮ้ยตังร้อนเลย
โอ้โห
คุยฟาร์มไวดีวะ
เหี้ย เตะ
อย่ามา
เอานี่เลยเหรอได้เหรอ
อย่ามาลาดนะ
อะไรก็ได้เอากูไม่ได้วะ
เอานี่ดีกว่าเอานี่ดีกว่า
อะไรมันเจ็บสัตว์เลยนะ
รีบ
กูยังไม่รับเวฟเลยเนี่ย
อุ้ยอะไรอ่ะ พุ่งผิดทาง
นายย่ามาเฝ้าเลย
ไอเนสมึงไม่แนะนำกูเลยเหรอว่าให้ไปไหนอะไร
ได้นะ
อ่ะ
ยังไงอ่ะ
เอาเลย
โอ้
นี่ไง
ตาม
ยโอ้ย
มึงตามกูจะ
เลย
จบ
บ้าง
ทีละตายเลย
แล้ว ลอยฟาร์มคีปไม่หมดก่อน
อะไรวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยไปเลย อันนี้แหละบอสลอยตายลอย
ตาย
ฟาร์มเป็น LL เลย
บอส
ลอยก็ตายเลยอยากเล่นแบบไหนเล่นเลยเพื่อน
โอ้ Lloyd Style ไม่ฟาร์มคีป
เออก็เล่นเป็นแอลอ่ะ
เออ
บอสฟาร์มอันนี้เสร็จมึงลงมาล่างเลยเพื่อน
ได้
มีบวกชัวร์ เนี่ยตรงบัวอ๋อเดี๋ยวเนี่ย
เออกูไม่ skill เน็ต
ไปเลยปะเนี่ย
กูเกี้ยงนะกูเกี้ยงนะ
รอมาเดี๋ยวกูรอ
ให้กูไป อายุ
มาตามเรียกแล้วไปหน่อยดิไปหน่อยดิ
ไปไปไป
มาหน่อยมาหน่อย
ตันสองสยองขวัญ
บอสยกหน่อยเพื่อน
โอ๊ะ
เฮ้ยยง
เอ้ยทำไมกูโดนดึง
ลึกไปหน่อย
อายุ
อยู่ไปฟาร์ม
ก่อนเล็กเกิดก่อนเล็กเกิด
ขโมยครีมล่างได้ไหมอ่ะ
ไม่น่า
ได้เอา
ได้
ได้
ให้หมดเอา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 ให้หมดอย่าให้เหลือ
ได้
กูมันเริ่มบูนะ
เอาเบิร์ดมังกรไก่เหรอ
เอาเดี๋ยวเฮียครับ
ต่อได้มั้ย
รออยู่รออยู่
มันไม่มีฟิกแล้วเลย
เฮ้ยอาจารย์ลอยว่ะวันตอนนี้มาว่ะ
เอาวะ
ยังไม่ตันนะยังไม่ตัน
เดี๋ยวจริง
กูยกได้นะกูยกได้นะ
ตันแล้วตันแล้วกูสโลว์
เฮ้ยทุกแมนปิดหลังทุกแมนปิดหลังระวัง
อุ้ยกูตายว่ะ
กูตันให้กูเอ้ยเอาบริไฟ
ยังไม่ทันนันตีเลย
ดาบ
อันนี้ดิดอยมาดอยมา
รอดไปฟาร์มบูบ้านตัวเองไปฟาร์มบูกัน
ได้
ฟาร์มเลยฟาร์มเลย
ใช่
เอาปุ๊บนี่แม่งข้าวเลยเนาะ
ตันให้
เฮ้ยอาจารย์บอสว่ะบอสงานดิบอสงานดิ
อุ้ย
บอสที่
ยากเลย
คิวไวๆหน่อยลองซุปเอ้ยลองตีมาซ้าย
มอสได้นะมอส
ไปนู่นแล้ววะ
เอาอะไร
ฟาร์มเดี๋ยวเพื่อนฟาร์มกลางก็ได้มาโดน
มอส
เฮ้ย
สลิม
กูมาตอดก่อนไงรออยู่
อ๋อตอดก่อน
สอง
อย่างเอ้ย
ฟาร์มกลางมา
ยัดเลย ก็
เอามังกรไหวปะเนี่ย
ยัดเฉยๆไหวดิไหวดิไหวดิตัวมันตีมันใครได้มันใครได้
ไหวไหว
ตัวมึงต้องห่วงบูนะเว้ยบอส
ใช่เหรอ
ใช่
มึงต้องแบบ
บัฟลูกรัก
อุ้ยเหี้ยเกือบโดน
เอากลางป่ะเอากลางป่ะกลางป่ะ
เอาไปดิมาดิมาดิไม่มีล้างนะ
กูปิดซ้ายอยู่อะ
ใช่ไหมแล้ว
ระวังระวังโดนดูดนะดูดนะ
แต่ไม่โดนเลยวะ
กูรอตันให้
กูก็ไม่โดนว่ะ
เรา
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ด้านบนด้านบน
ลอยถอยมาได้ปะ
ได้ได้ได้
ทำเวฟมาก่อนทำเวฟมาก่อน
ไม่ไปแล้ว
แกฮุกไปแล้วฮุกไปแล้ว
ไปด้านบนนะ
บอสโซโล่ของได้ด้วย บอสโซโล่ของได้
จริงเหรอ
รอมีของก่อนได้
ได้
อันนี้ก็ฮาเกิน
แต่ไม่ใช่ตอนนี้ แต่มันได้จริงแต่ไม่ใช่ตอนนี้
นานเลยนะนานเลยนะบอส
เราลองตีได้นะเว้ยมอสตีได้นะ
ตีได้ตีได้แต่ตีได้จริงช่วยกันตีแต่ก็ได้
ตอนเนี้ย
ป้อมบนป้อมบนไหม
มาได้
เอาเดี๋ยวดิงัดดิงัดมัน ถึงปะ
กูหลบว่ะ
ไอ้บ้า
มึงขายขำไม่ได้ตลาดได้ป่ะบอส
ตาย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 โอ้ยเหี้ยบอม
มันบังคับใช้ skill 2เข้าไปก่อนเว้ยตัวมันอะมึงจะเดินเข้าไปยกมันลำบากเกิน
อ๋อ กูไม่ได้ขายขำ
เกินไปเอา thank you
ไหวเพื่อนเอามาเอ้ยนะ
หัวล่าง
กูส่งบัฟไฟมึงนะ โอ้เมื่อกี้มึงไปส่งบัฟไฟมันอีกแล้ว
โอ้บริไฟ
บอสออก
บอสบอสเราอยู่เพื่อน
เฮ้ย ไม่ตีขี้กูตายเลย
เฮ้ยเสียเวลาปะเนี่ย
คิดแน่ หนีจบ
เอาแล้วกินมาแล้วว่ะกินมาแล้ว
ฉุนมากเลยเพื่อน
ต้องหาซุป
ไปบาลอน
มาทุบอยู่ล่างด้วยเนี่ย
เท่ดีว่ะ
เปิดเลยเปิดเลยโอ้ย
มันให้ได้เนี่ย
สู้ก่อนปะ
เปิดคนก่อนเปิดคนก่อน
ดักจับปะ
ได้นะเว้ยเอาได้นะเว้ย
ได้ดิ
โอ้ทุกคนไกลทุกคนไกล
ไปงัด สามงัดสาม
เออเรียบร้อย
สวย
โอ้อยากเล่น
เอ็นแม่งเลยเอ็นแม่งเลย
ด้วยว่ะ
เอ็นเลยเอ็นเลยเอ็นเลยเลยเลย
เออ
ตัวเดียวทุก
จบได้ปะ 30วิ
ต้องขัดแข้งกับขาทุบให้ได้อะ
โอ้ทุบด้วยว่ะไม่เอ้ยตัวยากเลยไอ้เนี่ย
เออแม่งตัวยากอยู่ ถ้าเกิดมันเล่นพลาดก็อาจจะได้
ใช่ถ้ามันเล่นพลาดอะได้อยู่
ได้ได้ ยกคนละทีอ่ะ
แต่ 5-1เลยนะ
เราต้อง
เออ
เอ้ยกูรัก
เฮ้ยมันทุบมันทุบมันทุบ
ตายว่ะโหจบแล้วไป
โอ้ยิ้มหมดว่ะ ไอ้บอลตายเลย
ถอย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 
กูตายด้วยว่ะ
บอส
แยกย้ายเอ้า ไปตอนไหนอะ
แล้วเมื่อกี้มึงพูดว่าแต่เรามาตอน
<laughs> พิวกันดีว่ะ
ต้องไปดู dark
เราต้องเผด็จศึกแล้วว่ะ
ต้องไปดู dark ก่อนนะ ทันไหมเนี่ย
ไปเลยเหรอเอ็นเกมเหรอ
ต้อง end game แล้ว
ไป
วิ่งตรงมาแล้วยังไม่เตะ
มึงตามกลางเลยเพื่อนต้องมีเงินละ
ก็ตัวนี้เท่เกินว่ะ ถึงว่าชอบลง
เฮ้ย
YouTube กัน
ใช่ใช่ตัวที่อะไรตัวเนี้ย
เฮ้ย
เออฟูฟับมาฟูฟับ
ปึ๊บปั๊บอ่ะ
มีเยอะวะเนี่ยแถวนี้
อันนี้โหดไปไหนตัวเนี้ย
อย่างพริ้วอ่ะ
เอาเด้เอาเรียนให้มึงดูนะนะ
อ๋อ
เออเด้
เออกดเจน
เอาดิเอาดิ
ไปเด้ไปเด้
เฮ้ยมัน skill นี่หมดนะ
จะตายแล้วพยายามจะตายแล้วพยายามจะตาย อันนี้เราเลยเหรอ
ตัน
เฮ้ยค่าแยกตัวอีก
เอาได้นะเอาได้นะไหวไหวไหวเอาเร็วเลย
คลิปกลางเข้าคลิปกลางเข้า
บอส ตามสวยสัตว์เพื่อน
เฮ้ยกูกดช้าวะ
มึงเลือกที่ลำดี มึงเลือกที่ลำดีตีอย่างไรบอส
อย่าแตวอย่าแตว โอ้ยเอาเกินตอนนี้
บาลอนบาลอน
หน่อยไงเพื่อน
กู
เอาเกินว่ะเกินวัน
ตัวมันไหวปะ
โยนเกินว่ะ
เกม
ตอนนี้เพื่อนว่าเราเกิน
เออ ลอยเร็วดูบอลลอนงานดู dark ดู dark เออตีอยู่ตีอยู่เนี่ยจังหวะนี้แหละจังหวะสด
บอสเจ็ดแม่ตามอยู่เพื่อน
นั่นเอาไปล้างเร็ว
สอดสร้างเวลาบุรุษ
บอสมาเร็ว
สอดสร้างเวลาบุรุษมาแล้ว 8,000
ไม่มีสมัยไม่มีสมัย
4,000 โอเค
บอสเขายกได้บอส
บอสมึงต้องเล่นแล้วแหละเก็บหมดเลย
บอสข้างหลังบอสข้างหลังบอสข้างหลัง บอสตัวหลังบอสเก็บหมดแล้วสองนี้เพื่อน
เก็บหมดเหรอ
ซุป
<laughs>
ซุปซุปไปเข้าตูดซุปไปเข้าตูด
เฮ้ยด้านหลัง
เข้าตูดซุปเข้าตูดกูเดินตามมันอยู่กูเดินตามมันอยู่
ไม่ไหวว่ะ มันเหลือสองตัวได้อยู่มั้งไม่เป็นไร
เฮ้ยเบอร์15แล้วมาดิ
มันโอ้ย
มา
มันอยู่ตรงกูเยอะ
มังกรมังกรมังกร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 
มังกรช้ามังกรช้า
ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่
สามตัวสามสี่ตัวตรงกูอะ
เอาได้แล้วเนี่ยมังกรนะบอสไปตีดิ
ไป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 
มันมานะมันมานะ
โซนให้โซนให้โซนให้
โซนซุปออกอ่ะ
ดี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 
โอ้โหตายว่ะโดนดึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกมาออกมา
ลองโดนฮุก
นี่คือกูรวยยังอ่ะ
ยัง
เกือบแล้วเกือบอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเกือบของตันละ
<laughs> ได้
ตัวมึงของจะตันตั้งแต่ประมาณ5 นาทีแล้วประมาณ
ได้ไหมไปอยู่ไปอยู่ดอยดอยดอยไปไปดอย
จังหวะนี้จบเกมยากเหรอวะ
ฮะ
จบเกมยากปะเนี่ย
ยากยาก
ยากยากอยู่
แล้วถ้าเราไปสี่คนเป็นไงวะสี่คนด้านบนเนี่ยเรากลาง
แม่งสองแครี่อะ
ไม่
หนึ่งอ่ะ
ตัวเรามันขึ้นบ้านยากด้วยแหละ
เอาเหรอ
อืม
โอเค
มันโดนได้ง่าย
ต้องรอมังกรเฮ้ยขวาดันขึ้นมาแล้วนะทำเลยปะ
โอเค
อืมขวามาแล้วว่ะ
เฮ้ยกลางเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยนนะ
อุ้ยกูโดนดึงว่ะ
ลงให้ลงสลิมให้สลิมให้สลิมสลิม
ตันให้ตันให้
เฮ้ยฮะเสียเกิดฮะเสียเกิด
เสร็จ
สลิมสลิมสลิม
ตุ๊กตาฮะ
เอ้ยเฮีย
ได้ว่ะเอ้ย
ไม่สลิมตายว่ะ
โอ้โหสลิม
ด้านบนก่อนวะ
จะได้ล่าง
ทำได้บ้างได้บ้างเดี๋ยวอะไร
บาสที่ป้อมได้เออบาสได้
ตัวไม่ได้ตี
คลิปกลางเข้าเฮ้ย
เอ้ยได้ขวาแล้วได้ขวาแล้ว
เฮ้ย รีมิกกูรีมิกไม่เอาละไม่รีมิกละ
ไอ้เหี้ยถอยมาก่อน
มังกรจะเกิดนะมังกรเกิดนะ
รอด้วย
ช่วย
มังกรเนี่ย
ถอยมาถอยมาถอยมา
รีมิกด้วย
มีมิกเฉยเลย
บาสไปตีมังกรได้
ป้อมได้ป้อมบนได้มันต้องมันเคเด็กเคเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอสตีไป
วนได้วนได้
เนี่ยได้สามทางแล้วง่ายๆแล้ว
โอเค
ถอยเลยถอยเลย
ง่ายๆครับ ไปเอารอไอเนสเกิดเอามังกร
เอาก่อนรอไหม
เอาก่อนรอได้เลยมั้งเราโซนได้ก่อนอ่ะเอ้ยไป
มอส
รอ
ก่อน
รอไปโซนตีป่ะ
มอสตีก่อน
โอเคโอเคตีเลยเหรอ
ตีเลยตีเลย
ตีเลยตีเลยตีเลย
ไปดูตรงกลางหน่อยตรงกลางหน่อยกลางหน่อย
อุ้ย
เชี่ยโดนทุบว่ะ
ไม้ไม้
บาสบาสบาสเอาได้บาส
เฮ้ยสลิมตายสลิมตาย
เฮ้ยสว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 ยตาย
ไอเนสจะตีเนียนมากแล้วนั่นน่ะไม่เล่นละไอเนสบอก
ลิมิกเหรอ
เออทีมิก เริ่มบอกกันไปตีบ้านไอ้
คืออะไรวะ
อะไรยะอะไรยะอะไรยะ
มอส
อะไรวะนี่ไม่ได้เล่น
กูจะตายวะ
ตีบ้าน
อืม
ทุกคนทุกคน
เอาทุกวันทุกวัน
เหนื่อยวะ
ทำไปเยอะทำไปเยอะ
ตาหนึ่งมันเหนื่อยอย่างวะเนี่ย
บอส
อ้าว
เหรอ
ตาหนึ่งมัน
เอาว่า นาคอสบายลอยว่ะ
เออ
ลอยลอย
ไอเน็กสเต็ปอย่างกูนี่คุมเซิร์ฟได้ยังวะ
เฮ้ย
มึงเติมได้แล้วมึงอ่ะไอ้ จัดเกิน
<laughs>